สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องของการอ่านเนาะการอ่านวันนี้ก็จะเจอเรื่องของการอ่านเหมือนกันแต่ว่าเป็นการอ่านคำทีเนี้ยเรามาทดสอบกันว่าในเรื่องของการอ่านคำเนี่ยเรา อ่านได้หรือเปล่าเฮ้ยเราทายได้หรือเปล่าวันนี้ครูมีแบบทดสอบให้นักเรียนทำอยู่อยู่หลายอย่างเลยแต่ว่าไปดูอันแรกก่อน เกริ่นให้ก่อนวันนี้เราจะเรียนเรื่องคำ คำที่มีความหมาย ตรง ตรงตรงแล้วก็คำที่มีแบบ ให้คิดตามเขาเรียกว่าคำที่มีความหมายอะไรคะ เรียนมาแล้วตอนมสองอ่ะ
ความหมายโดยนัย
อ่าความหมายโดยนัยค่ะวันนี้เราจะเรียนเรื่องของคำที่มีความหมายโดยตรงและก็คำที่มีความหมายโดยนัย นะคะ เดี๋ยวทุกคนดูหน้าจอครูก่อนนะคะเดี๋ยวทดสอบก่อนว่าทดสอบก่อนเรียนเนี่ยนักเรียนจะตอบได้ไหมให้นักเรียนตอบนะคะอาจจะพิมพ์คำตอบมาก็ได้หรือใครจะเปิดไมค์ตอบก็ได้นะคะครูมีผู้ช่วยเป็นครูจ๋านะคะช่วยในการในเรื่องของจดคะแนนเออใครที่ตอบถูกเดี๋ยวจะให้บวกห้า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 เป็นคะแนนแบบพิเศษให้คะแนนเพิ่มคะแนนเสริมให้นะคะ มาดูกันค่ะอันแรก ไปยังหน้าจอ มาละ อืม เกมคำที่มีความหมายโดยตรงโดยนัยไม่ให้นักเรียนทำนะคะเราจะทำไปพร้อมๆกันเริ่มแล้วนะคะ ทดสอบก่อนเรียนนะคะคำถามที่หนึ่งเตรียมพร้อม ยาก
หิน
หินค่ะสี่
หินค่ะ
หินเนาะหินเนาะมี
อี
หินค่ะหินหิน
คำตอบอื่นไหมคะ
ครูเวลาจะหมดแล้ว
หินค่ะ หินค่ะ
หิน ได้หรือไม่
ใช่เหอะ
ใช่
เอ้ย
ใช่แล้วแหละ
เออต่อไปค่ะ คำถามที่สองค่ะ หนีเรียนหนีงานใครหนีเรียนบ้าง หนีงานมีไหม
อะไรวะ
นี้เรียนนี้งานโดดร่ม
โดดร่มเหรอคะ
โดดใช่เหรอวะ ไม่รู้อ่ะ
ร่มเหรอคะมีคำตอบอื่นไหมคะ
ตุ่มเหรอคะ
ไม่รู้หนูหนูเชื่อเพื่อนนะ
ตุ่มมีตุ่มด้วยมีโดดร่มด้วยเอาไหนดี
โดดร่มโดดร่ม
โดดร่ม
โดดร่มโดดร่ม
โดดร่ม
โดดร่ม
โดดร่มกูโดดร่มโดดร่มแน่ๆโดดร่มโดดร่มใช่
โดดร่มนะ โดดร่มใช่หรือไม่ เย้ใช่ใช่ใช่ ข้ามคะแนนไปก่อน คำถามที่สามค่ะ อนุญาต
ไฟเขียวค่ะไฟ
ไฟ
อนุญาต
เขียว
ไฟ
เขียวไฟ
เขียว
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 ไฟเขียว
ไฟเขียวค่ะ
ไฟเขียวค่ะ
ไฟเขียวไฟเขียวใช่หรือไม่
ไฟเขียว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
อืมใช่เออเก่งเก่งเก่ง คำถามที่สี่ค่ะอุ้ยโบนัส
ได้โบนัส
เอาแล้วโบนัสช่วยครูหาหน่อยช่วยครูบอก
ครูเลือก ครูเลือกได้ถูก
เอากี่คะแนนคะ
สองร้อยเก้าเอาสองร้อย
เอาเอาคูณสามเลย
คูณสามมันเป็นเวลาเวลามันจะ
เอาสองร้อย
เอาเหรอ
เร็ว
มองไม่ทันแล้วอ่ะ
ไม่ทันอ่ะ
มันค้างอ่ะ
เอาไหนเอาไหน
จำที่มาสอบปอแปะค่ะ
อันนั้นละค่ะ
อันนี้เหรอ
กี่
ไม่ไม่ไม่ค่ะของอาร์ต
กี่อันก็แล้วแล้วแต่ครูไม่เอาเผื่อ
กลางครับกลางกลางครับ
อ่ะอ่ะครูเชื่อพระเชื่อพระเชื่อพระเอ้ย
กลางกลางกลาง กลางได้สองร้อยคะแนน
เก่งมาก
เย สมาว่า
ตาเร็วตาเร็วมากตาเร็วมากอ้วนอ้วน อ้วน
ตุ่ม
ตุ่มค่ะตุ่ม
ตุ่ม
ตุ่มค่ะ
ตุ่ม
ตุ่มนะตุ่มนะ
ค่ะ
ตุ่มเหละ
ถูกแน่นอน
โอ้โห
เห็นไหม
เออวันนี้ได้คะแนนเต็มแน่นอนสอบหลังเรียน คำถามที่ห้า ความเก่งความเด่น
ดาวดาว
เฮ้ย เฮ้ยมา
ดาวดาวค่ะดาวค่ะ
ดาวค่ะดาว
ดาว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 
ดาวค่ะ ดาวนะดาวนะ
ดาว ดาว
ดาวค่ะดาวซินโดรม
สตาร์ดาวเลอร์ ดาว
ดาว
ดาวพี่ตุ้ม
ใช่หรือไม่
ดาวหาง ดาวหาง
ดาวค่ะ
ครูได้ยี่สิบเอ็ดเกิน
ดีไม่เป็นดาวตกนะเออ
<laughs> ดาวตกงาน
เก่งจังเลย
ขโมยย่องเบาขโมยย่องเบา
ตีนแมว
ตีนแมวค่ะ
แมว
ตีน
ตีนแมว
แมว
แมวค่ะ
แมวค่ะ
ตีนแมวเหรอตีนแมวเหรอลองดูซิใช่หรือเปล่า
ค่ะ
ไม่รู้ครูครูอย่าพูดอย่างนั้นดิ
ว้ายถูกด้วยถูกด้วยตีนแมวนะคะ มาต่อที่อันต่อไปเช็คตัวเองก่อนนะคะว่าถูกหรือไม่ถูกได้หรือไม่ได้คำที่เรียกหญิงที่สูงศักดิ์ เอาละเอาละ
ราชินีเหรอคะ
นายหญิงครับคุณนาย
โดยตรงโดยใน โดยตรงโดยใน คำที่ใช้เรียกหญิงสูงศักดิ์
คุณนาย
คุณนาย <laughs> ใกล้ๆใกล้ๆเอาอีกหน่อยอีกหน่อย
ดอกฟ้าเหรอคะครู
ดอกฟ้าคุณหญิงเอาลองดูซิว่าเป็นอะไร
แม่นาง
ดอกฟ้าจ้าหญิงที่สูงศักดิ์บางทีก็เรียกหงก็ได้นะหงก็เป็นผู้รากมากดีหญิงที่อยู่ในตระกูลดีก็ได้นะคะแต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าเป็นดอกฟ้าดอกฟ้าก็ได้หญิงที่สูงศักดิ์เกิน
ดอกฟ้ากับหมาวัด
เออดอกฟ้ากับหมาวัดนะคะเออเมื่อเมื่อก่อนเขาเปรียบเทียบดอกฟ้าก็เป็นผู้หญิงหมาวัดผู้ชายอย่างนี้นะเออผู้ชายเอาไหมเดี๋ยวนี้เปรียบเทียบได้ไหมเนี่ย เจ้าชายกับอะไร เจ้าชายกับหญิงอะไรดี อันนี้อะไรเนี่ย คำพูดที่บอกว่าการกระทำหรือสิ่งนั้นๆง่ายมาก
กล้วยกล้วย
กล้วยกล้วยค่ะกล้วยกล้วย
กล้วยกล้วยค่ะ
ๆกล้วยใช่หรือเปล่า
ค่ะ
บานาน่าดับเบิล
กล้วยกล้วยเออ ต่อไปจ้า อุ๊ย ไม่ใช่ช้างเอราวัณเนาะ
อุ้ย เอราวัณเหรอครู
ไม่ใช่ เป็นคำพูด
ช้างสามงวง
ที่บอกว่างาน ยากลำบากหรือว่ายิ่งใหญ่มาก
งานช้าง
ๆอุ้ยใครตอบใครตอบใครตอบ
งานงอก
เลขที่เก้า
ช้างหรือว่างานช้างนั่นเองถ้าเกิดว่า งานหรือว่าอะไรที่ใหญ่มากๆเขาเรียกว่าช้างแต่พอเป็นงานก็เลยบอกงานช้างเหมือนเวลาแถวบ้านเราเขาเขาจัดงานอย่างเงี้ยบ้านนี้จัดงานเล็กๆจัดแบบเงียบๆแต่บ้านนี้โอ้นี่จัดงานช้างเลยหรือเวลามีงานเข้ามา เข้าตัวเรามาโอ้งานช้างมาคือเยอะมากยิ่งใหญ่มากนะคะหรือว่าลำบากมากอืมงานหินก็ได้เนาะ อ่าทีนี้ความหมายโดยตรงแล้วก็ความหมายโดยนัย ชื่อของผลไม้ชนิดหนึ่ง กล้วยเนี่ย เออ กล้วยเนี่ยก็บอกว่าเป็นชื่อผลไม้ชนิดหนึ่งนะแสดงสิ่งสิ่งนั้นว่าง่ายก็ได้โดยตรงก็ชื่อผลไม้โดยนัยก็บอกว่าสิ่งนั้นมันง่าย เออโดยตรงต่อมาค่ะ ความหมายโดยตรงนะคะก็คือคำที่มีความหมายตรงตัว นะคะอย่างเงี้ยถ้าเกิดบ้านก็คือบ้านตรงตัวเลยว่าเป็นบ้าน เห็นไหมคะ ทันไหมคะสไลด์ ต่อไปนะคะดู พัดลม ความหมายตรงๆเลยก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้า เดี๋ยวนี้
คะใครจะชนะค่ะ
ค่ะอ่ะต่อนะคะพัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้า โอ้อันนี้เรือสำเภาก็คือยานพาหนะที่คนจีนใช้ในการเดินทางในเรื่องพระอภัยมณีที่เราเพิ่งเรียนไปก็ใครนะที่ผูกฟางให้เป็นเรือสำเภาโมราสานนท์หรือว่าวิเชียร เอาล่ะเอาล่ะลืมล่ะ
วิเชียรหรือเปล่าครู
วิเชียรนั้นทำอะไรยิงธนู เอาล่ะ เปิดปากกระตือนได้ไหมเนี่ยใครตอบได้บ้างว่าเรือสำเภาในในเรื่องพระอภัยมณีใครเป็นคนผูก ใครเป็นคนผูก โมราสานนท์หรือว่าวิเชียร
โมราหรือเปล่าคะ
ถามโมราสานนท์แล้ว
วิเชียร
โมราหรือเปล่า
โมรา
โมราหรือเปล่า
วิเชียรขายไก่ย่างครับครู
วิเชียร
ต้องโมราแล้วครู
วิเชียรไก่ย่างค่ะ
วิเชียร เชียร
โมราเป็นคนผูกฟางให้เป็นเรือสำเภาส่วนสานนท์นั้นเรียกลมเรียกฝนส่วนวิเชียรเนี่ยยิงธนูใช่ไหมคะเรือสำเภาในเรื่องพระอภัยมณี
รา โผล
เอออันนี้ความหมายโดยตรงเนาะต่อไปความหมายโดยนัยคือคำที่มีความหมายแฝง อ่า เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความหมายในประวัติแต่เราเรียกสั้นๆว่าความหมายโดยนัยเนาะไม่ตรงตัวมีความหมายแฝง ก็เช่นเลียแข้งเลียขาแสดงว่าประจบใช่ไหมคะเออจิ้งจอกนี่ไว้ใจได้ไหม จิ้งจอกถ้าเราอ่านนิทานในสมัยเด็กๆเนี่ยจิ้งจอกนี่สุนัขจิ้งจอกนี่เป็นสุนัขผู้ซื่อสัตย์ไหม
เจ้าเล่ห์
เออเหลี่ยมนะจิ้งจอกนี่เหลี่ยมนะใช่ไหมเออนะคะ
ไม่จ้า เล็กมาก
มาดูความหมายโดยนัย ถ้าพูดถึงเต่าก็หมายถึงคนที่ทำงานเชื่องช้า แบบนี้ ถ้าเป็นสิงโตล่ะ สิงโตใครรู้บ้างสิงโต
ดู
L I O N ค่ะ
ไม่
ไลออน
ความหมายโดยนัย ความหมายโดยนัย
เจ้าป่า
นี่เนี่ยเอาแก้วแตกให้หน่อยแก้วแตกให้หน่อยนะคะ สิงโตความหมายโดยนัย้ก็คือคนที่มีอำนาจเนาะคนที่มีอำนาจ
โอ
สิงโตเป็นเจ้าป่า ลิงก็เป็นคนที่ซุกซน ใครตอนเด็กได้ฉายาว่าซนอย่างกะลิงมีไหม
หนูค่ะ
เออเก้าอี้นะคะ เก้าอี้ก็เป็นตำแหน่งนะคะ ถ้าเป็นโดยโดยตรงก็เป็นที่นั่งเนาะ ถ้าเป็นโดยนัยก็เป็นตำแหน่ง อืมจบละจบละ ทีนี้เราเข้ามาสู่เนื้อหาเลยนะคะ เข้าสู่เนื้อหาเลย ทดสอบสายตาอีกรอบสิ ตามหาหัวใจให้ครูที หัวใจครูหายค่ะ หัวใจอยู่ที่ไหนคะ
เห็นแต่ช้างใส่หมวกสีดำ
ไม่เห็นหัวใจแต่เห็นกล้วยอะแต่เห็นแต่กล้วย
บนครับ
หัวใจอยู่แถวแถวบนบนหัวช้างสีม่วงค่ะ
บน บนไปทางขวานิดนึงครับครูตรงสีตัวสีชมพูอะครับครูสีชมพูอ่อน
อุ๊ย
นั่นแหละค่ะ
สีชมพูอ่อนๆเหรอ ใช่หรือเปล่าเห็นแต่บางคนเห็นแต่กล้วย
ใช่ค่ะ
เออ หัวใจอยู่ไหนเนี่ย
ตัวไหนเป็นชมพูหมดไหม
ซ้ายบน
อ๋อ
เพื่อน
ของกล้วยครู
อยู่อยู่ตรงช้างสีม่วงค่ะ
นี่ไง อยู่ตรงช้างสีชมพูอ่อนๆ แล้วก็บนหัว ช้างสีม่วงนี่ไงคะ นี่คือหัวใจ หัวใจดวงน้อยให้กับ สามจุดหนึ่งสาม นะคะ อ่ะ มาดูค่ะ เข้าสู่เนื้อหานะคะ ในเรื่องของคำที่มีความหมายโดยตรงและคำที่มีความหมายโดยนัย เมื่อกี้เราฝึกซ้อมกันไปแล้ว ครูคิดว่านักเรียนน่าจะมีพื้นฐานแล้วก็พอจะเข้าใจในส่วนของเรื่องของคำที่มีความหมายโดยตรงกับโดยนัยมาพอคร่าวๆละ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าคำที่มีความหมายโดยตรงกับคำที่มีความหมายโดยนัยเนี่ยมันเป็นอย่างไร มาดูฝั่งซ้ายมือของพวกเรานะคะ อ่ะคำที่มีความหมายโดยตรงคำที่มีความหมายโดยตรงก็คือแปลตรงๆตัวเลย เก้าอี้ก็คือเก้าอี้ที่นั่ง โทรศัพท์ก็คืออุปกรณ์สื่อสารแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคำที่มีความหมายโดยนัยก็จะเป็นคำที่มีความหมายไม่ตรงตัว อาจจะมีความหมายแฝง เมื่อกี้ครูบอกว่าความหมายโดยนัยเนี่ยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าความหมายอะไรนะ ในอะไรนะ ในอะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ในอะไรในอะไร ในอะไร อุ้ยไม่มีใครตอบเลยเนี่ยในอะไรอ่ะ ในอะไรคะ
ครูถามว่าอะไรนะคะ
คำที่มีความหมายโดยใน เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำที่มีความหมายในอะไร
ค่ะ เอ้า
ในตัวเหรอคะ
ในอะไรในอะไร เพิ่งบอกไปเมื่อกี้เนี่ยในอะไร ในอะไรเอ่ย ในอะไรเอ่ย
ประวัติอะไร
ว้าวใครตอบคะใครตอบใครตอบ
อะไรประวิตร ที่สิบเอ็ดค่ะ
อ่าครูจ๋ายี่สิบเอ็ดนะคะความหมายในประวัติค่ะความหมายโดยในเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความหมายในประวัติ อ่าทีนี้มาดูคำที่ครูยกตัวอย่างให้เมื่อกี้เราดูกันไปละอ่ะมาดูคำแรกคำว่าหินอย่างเงี้ยถ้าความหมายโดยตรงก็คืออ่า หินหรือว่าแร่ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติใช่ไหมคะรวมตัวกันก็เป็นก้อนหินอะไรเงี้ยหินก็คือก้อนหินถ้าเราแปลตามภาษาของเราอ่ะทีนี้โดยในคือยากไม่ง่าย ลิงเมื่อกี้เราก็ไปไปตัวอย่างไปแล้วใช่ไหมคะลิงก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะก็เป็นลิงอ่ะลิงที่เป็นสัตว์เนาะถ้าโดยในก็ แสดงอาการกิริยาที่ซุกซนอยู่ไม่นิ่ง อ่านางฟ้า ห้องนี้มีนางฟ้าไหมห้องสิบสามมีนางฟ้าไหมคะนางฟ้าถ้าความหมายโดยตรงก็เป็นนางในเทพนิยายสวยนางฟ้านี่เนาะ อืมนางฟ้าจะคู่กับไอจะคู่กับ เทวดาหรือหรือคู่กับยักษ์หรือคู่กับอะไรนางฟ้าเนี่ย นางฟ้าในเทพนิยายที่เราเคยอ่านกันอะ นางฟ้าคู่กับอะไร
นางฟ้าไม่มีคู่ค่ะ
นางฟ้าจะขึ้นคานค่ะ
อ๋อนางฟ้าไม่มีคู่นางฟ้าจะคู่ชาน
ใช่ค่ะ นางฟ้าไม่มีคู่นางฟ้าขึ้นคาน
โอ้
นางฟ้ามัวแต่ช่วยเจ้าหญิงค่ะ
โอ้ตายแล้ว อ๋อนางฟ้ามัวแต่ช่วยหญิงนะคะ
ซินเดอเรลล่าไงครู นาง
อ๋อแต่แต่โดยใน
นางฟ้าก็ไม่มีผัวนะคะ
โอ้แต่โดยในเนี่ยนางฟ้าคือเจ้าหญิงแสนสวยนะหญิงสาวสวยนะเออนะ ถ้าใครบอกว่าสวยเหมือนนางฟ้าอย่างเงี้ยถ้าใครมาชมครูว่าสวยเหมือนนางฟ้า
เจ้าชาย
รู้สึกดีเออแต่พอไปส่องกระจกดูก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยชมฉันได้ไงว่าเป็นนางฟ้าหน้าฉันเหี่ยวมากเลยอะไรอย่างนี้
ครูคะ
นะคะ
แต่ว่าอย่าอย่าอยากสวยเหมือนนางฟ้านะคะ
คะ
นางฟ้าส่วนใหญ่ขึ้นคาน เดี๋ยวสวยขึ้นคานไม่ดี
อ๋อ เป็นความคิดที่ดีนะคะงั้นสวยแบบธรรมชาติลงโทษก็พอนะคะทีนี้ต่อไปค่ะเก้าอี้ค่ะเก้าอี้ก็โดยตรงก็ที่สำหรับนั่งแต่ว่าถ้าโดยในก็เป็นตำแหน่งอย่างที่เราว่าไปเมื่อกี้นะคะปลาซิวปลาซิวตัวนี้น่าจะกินข้าวอร่อยนะคะปลาซิวตัวนี้ ถ้าความหมายโดยตรงก็เป็นปลาน้ำจืดเห็นไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นความหมายโดยในก็คนใจปลาซิวก็คือคนขี้ขลาดใจไม่สู้แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเต่าเต่าเรายกตัวอย่างไปแล้วเป็นสัตว์เลื้อยคลานเนาะแล้วก็ มีกระดูกมีกระดองมีกระดองสิไม่ใช่มีกระดูกมีกระดองเสร็จถ้าเป็นความหมายโดยนัยก็เชื่องช้าต้วมเตี้ยมเนาะเป็นเต่า หมาวัดนี่หมาวัดเมื่อกี้ ที่เมื่อหมาวัดเนี่ยเขาบอกว่าความหมายโดยตรงเนี่ยเป็นเป็นสุนัขที่อาศัยอยู่วัดแต่พอความหมายโดยนัยเป็นคนที่ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแสดงว่ามีแต่คนรังเกียจ เดี๋ยวนี้เขารังเกียจหมาวัดกันไหมนักเรียน
ไม่นะคะ
เนาะ
อืมเห็นเห็นเห็นเขาก็รักเนาะพระก็ดูแลอย่างดี
ไม่รังเกียจหมาวัดแต่หมาวัดจะรังเกียจหนู หมาวัดดุมาก
<laughs> เออ
มันวิ่งไล่หนูอะ
อ่ะทีนี้นะคะ เราดูว่าเออความหมายโดยนัยเนี่ยไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งน่าจะเป็นหมาวัดในสมัยก่อนที่เออไม่มีใครดูไม่มีใครแลแล้วก็ต้องไปอาศัยวัดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เปรียบเทียบเป็นเป็นคำที่มาจากคำในสมัยโบราณมาเขาก็เลยเปรียบเทียบมาจนถึงปัจจุบันนะคะตีนแมวตีนแมวก็คือเท้าของแมว โดยตรงโดยนัยก็คือนักย่องเบาหรือว่าขโมยนั่นแหละเพราะว่าขโมยนี่มันจะหาช่องทางขโมยเข้าให้ได้ใช่ไหมคะแบบย่องเบาๆเข้าบ้านคนอื่นมือขวา มือข้างขวามือข้างขวาข้างนี้สิอ่ะทีนี้โดยนัยนะคะก็ลูกน้องคนสำคัญหรือว่าคนสนิท ถ้าเราได้ยินก็จะเป็นมือซ้ายมือขวาแสดงว่ามือขวาเนี่ยสนิทมาก จับมือถ้าโดยตรงก็จับมือกันแสดงการทักทายแต่ถ้าโดยนัยก็ตกลงกันได้ได้ข้อยุติ แบบนี้นะคะที่เราจะต้องเจอคำศัพท์ ต่อไปค่ะจับกบ จับกบความหมายโดยตรงก็จับกบนี่แหละ ใครชอบกินกบบ้างเนี่ย ใครชอบกินกบ แกงกบอย่างเงี้ยมีไหมไปจับกบมากินอย่างเงี้ยเด็กสมัยนี้ไม่รู้จักกบแล้วเนาะรู้จักป่ะแกงกบอะไรอย่างเงี้ย
ผมผม
อืม
รู้จักครูแต่ไม่กิน
อ๋อรู้จักแต่ไม่กินแต่ถ้าโดยนัยจับกบคือหกล้มหรือกระโดดตะครุบ นี้นะคะ ต่อมาค่ะเด็กเลี้ยงแกะอันนี้เราได้ยินมาตั้งแต่เราเป็นเด็กอนุบาลนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะใช่ไหมคะเด็กเลี้ยงแกะก็คือเด็กที่มีหน้าที่ดูแลฝูงแกะแต่โดยนัยก็คือคนที่ชอบพูดโกหกพูดจาเหลวไหลพูด คือจนไม่มีใครเชื่อใช่ไหมคะอ่า หงส์ค่ะหงส์ หงส์ สวยหงส์นี่เป็นสัตว์จำพวกเป็ดแต่ว่าหงส์นี่มีลักษณะคือคอยาวเนาะแล้วก็สวยสง่ามาก ทีนี้ความหมายโดยนัยของหงส์ก็คือผู้ดีผู้สูงศักดิ์สาวสวยสง่างามอย่างเงี้ยเหมือนกับคล้ายๆดอกฟ้าแต่ว่าหงส์น่าจะสง่างามผ่าเผยกว่า นะคะต่อมาค่ะกินกินก็คือการเคี้ยวถ้าความหมายโดยตรง โดยนัยคือการโกงนั่นเองฉ้อราษฎร์บังหลวงคือการโกงการคดโกงนะคะแบบนี้เขาเรียกว่ากิน ดาวค่ะนี่ดาวสิ่งที่เราเห็นอยู่บนท้องฟ้าเวลาค่ำคืนใช่ไหมถ้าโดยนัยก็คือความเด่นความสวยงามถ้าหนูจบระดับมัธยมแล้วหนูไปต่อในมหาวิทยาลัยก็จะมีการประกวดดาวเดือนคณะดาวเดือนมหาลัยอย่างเงี้ยใครที่แบบมีหน้าตาดีก็เออเดี๋ยวพอไปอยู่มหาลัยเป็นเฟชชี่ก็ต้องไปประกวดดาวเดือนนะคะวิเมื่อก่อนครูก็เขาก็พลาดเลือกครูไปประกวดดาวเดือนนะคะนี่อืม ดาวอะไรดาวเดือนอะไรดาวเดือนตลกนะคะนักเรียน <laughs> ดาวตลกนะคะไม่ใช่ดาวสวยนะคะอ่าทีนี้ต่อไปเพชรค่ะเพชรโดยตรงคืออ่าเขาเรียกว่าอัญมณีเนาะหรือว่าแก้วที่แข็งที่สุดแล้วก็ มันสวยกว่าเพชรพลอยสวยกว่าเม็ดพลอยอื่นๆนะเพชรเนี่ยเขาก็เลยเอามาทำเป็นเครื่องประดับแล้วก็มีราคาสูงมากนะคะโดยนัยก็คือสิ่งที่มีค่ามากเขาบอกว่าเพชรเนี่ยแข็งมากใครลองกัดดูบ้างเพชรอะ แบบทดสอบว่าเพชรจริงหรือเปล่าก็เลยลองกัดดูอย่างเงี้ย ต่อไปค่ะยื่นซองขาวยื่นซองขาวเนี่ยความหมายโดยตรงคือการใส่ซองจดหมายที่มีสีขาวอ่าแต่ถ้าโดยนัยก็คือการไล่ออกจากงาน เดี๋ยวนี้ได้ซองขาวนี่บางทีเป็นสีขาวนี่ซองอะไรคะนักเรียน ไม่ใช่
ผ้าป่าค่ะ
<laughs> เออซองผ้าป่าใช่ปรบมือหน่อยนะคะซองซองผ้าป่าก็ใช่ก็เป็นซองจดหมายเหมือนกันนะแต่ให้เราร่วมบริจาคร่วมทำบุญนั่นเอง ต่อไปค่ะหัวโขนหัวโขนนี่วิชานาฏศิลป์ได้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 เคยทำหรือยังอ๋อมสามนี่ได้เรียนวิชานาฏศิลป์เนาะหัวโขนนี่ก็เป็นเครื่องสวมหัวที่เป็นรูปร่างยักษ์หรือลิงหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องรามเกียรติ์นะคะก็ใช้แสดงละครส่วนใหญ่ในปัจจุบันก็เป็นละครเวทีที่เขาจะใช้แสดงโขนนะคะความหมายโดยนัยก็คือบทบาทหน้าที่ เหมือนกับว่าอ่าคนนี้อย่างพวกครูเป็นเป็นหัวเขาใส่หัวโขนเป็นครูแต่หลังจากถอดหัวโขนก็เป็นคนปกติธรรมดาที่เป็นแม่เลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นคือบทบาทหน้าที่ที่เราจะต้องทำนะคะต่อไปค่ะงูเห่าก็สัตว์เลื้อยคลานแต่ความหมายโดยนัยอุ้ยครูทำไมตัวอย่างเยอะจังก็อยากให้เห็นความหมายโดยนัยนั่นแหละถ้าความหมายโดยตรงอะเรารู้จักกันอยู่แล้วความหมายโดยนัยของงูเห่าก็คือคนที่เลี้ยงไม่เชื่องชอบแว้งกัดคนอื่นก็คือแบบ แทงข้างหลังอะประมาณนั้นอะงูเห่าเนาะต่อไปค่ะความหมายโดยนัยขอเอ้ยไม่ใช่สุนัขจิ้งจอกขอโทษความหมายโดยนัยของสุนัขจิ้งจอกก็คือคนเจ้าเล่ห์ถ้าโดยตรงเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเป็นหมาชนิดหนึ่งที่อยู่ในป่าใช่ไหมคะสุนัขจิ้งจอก อ่าสุนัขจิ้งจอกนี่หากินในเวลากลางคืนนะนักเรียน อีกาหรือกาดำ นะคะตรงนี้ก็เป็นนกชนิดหนึ่งตัวดำๆร้องกากากากออากากออากาเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลประถมนะคะสะกดคำแรกเลยกออากาเนี่ยนะคะทีนี้ความหมายโดยนัยก็คือคนต้อยต่ำคนจน นะคะ ต่อไปค่ะ อุ้ม ใครอยากถูกอุ้มบ้างเพราะอุ้มความหมายโดยในคือการลักพาตัวค่ะถ้าความหมายโดยตรง ก็คืออุ้มคือยกคืออะไรอย่างเงี้ยคือช้อนขึ้นมานะคะอันนี้ไม่มีปัญหา ต่อไปงาช้าง อวัยวะส่วนหนึ่งของช้างแต่ถ้าเป็นความหมายโดยในงาช้างคือของดีของล้ำค่าเพราะมันหายากใช่ไหมคะงาช้าง ต่อค่ะความหมายโดยตรงก็คือส่วนโคนของต้นไม้แต่ถ้าความหมายโดยในก็คืออุปสรรคหรือว่าปัญหา ทีนี้ครูถามก่อนก่อนที่จะไปสไลด์ต่อไปครูถามนักเรียนดีกว่าว่า เอ่อถ้านักเรียนเจอคำที่มีความหมายโดยตรงโดยใน เช่นคำว่า เอ่อคำว่าอะไรดี คำว่าอะไรดี หา คิดดูก่อน เอาคำว่า หงส์อ่าหงส์ หงส์ความหมายโดยตรงคืออะไรทบทวนก่อนเมื่อกี้พูดไปหมดละหงส์ความหมายโดยตรงคืออะไร
นกสีขาวค่ะ นกเปล่าวะ
นก นกสีขาวที่เป็นยังไงคะ
อืมเป็นสัตว์
คอยาว
โดยตรงนะคะอยู่ในน้ำ
ไม่ใช่ที่ครูว่าไปเมื่อกี้มันคืออะไร
เอ้าก็ครูถามครูถามโดยตรงไหมเหรอ
คอยาว
ใช่ใช่นก
อืม
นกสีขาวที่มีลักษณะคอยาวทีนี้ความหมายโดยในของคำว่าหงส์คืออะไร
ค่ะ สวยค่ะ
สวย
สวยสง่า
สง่าและก็
ล้ำค่า
สูงศักดิ์ใช่ไหมคะ
สูงโปร่ง
อืมค่ะล้ำค่ะ
เอ อมาดูเรือจ้างเรือจ้างโดยตรงคือเรือรับจ้างแต่ถ้าเรือจ้างที่เป็นความหมายโดยในคือครูค่ะเขาเปรียบครูเหมือนกับเรือจ้างที่จะต้องมีหน้าที่พายให้ลูกศิษย์เนี่ยไปถึงฝั่งฝันให้ได้นะคะลูกศิษย์จะเป็นยังไงเราก็ต้องช่วยให้ลูกศิษย์ถึงฝั่งฝันให้ได้อันนี้คือเรือจ้าง ต่อไปค่ะแพะค่ะความหมายโดยตรงก็เป็นสัตว์เนาะเป็นสัตว์อ่าทีนี้ความหมายโดยในก็คือผู้ที่ต้องรับความผิดแทนเคยได้ยินไหมแพะรับบาป แพะรับบาป ใช่ไหมแสดงว่าเขาทำผิดไหมเขาไม่ได้ทำผิดนะแต่เขาก็ต้องไปรับผิดแทนคนที่ทำผิดอย่างเงี้ยนะคะไปรับผิดแทนสงสารแพะเนาะหมดละไม่มีละมีคำถามไหมคะนักเรียน มีคำถามไหมคะ มีคำถามเกี่ยวกับคำที่มีความหมายโดยตรงกับคำที่มีความหมายโดยในไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีทีนี้เราพอจะเข้าใจไหมว่าคำที่มีความหมายโดยตรงคือคำที่มีความหมายตรงตัวตามคำศัพท์ ส่วนคำที่มีความหมายโดยในคือคำที่มีความหมายแฝง คำที่มีความหมายโดยในเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความหมายในประวัติ
ประวัติ
เออในประวัตินะคะ อ่า ถ้าไม่มีคำถามหรือใครต้องการถามอะไรเพิ่มเติมมีไหมคะ ถ้าไม่มีคำถามแล้วใครพร้อมที่จะทำแบบทดสอบแล้วให้กดยกมือค้างไว้นะคะกดยกมือค้างไว้ก่อนครูขอเช็คก่อนนะคะว่าใครพร้อมหรือไม่พร้อมนะคะ สิบเอ็ดคนยกมือขึ้นแล้ว สิบห้าแล้วค่ะสิบเก้าแล้วค่ะ ยี่สิบเอ็ดค่ะ เลขที่สิบห้าพร้อมหรือยังคะสิบห้า สามสิบสองพร้อมหรือยังคะสามสิบสอง โอเคทีนี้แสดงว่าทุกคนเริ่มพร้อมแล้วนะคะ ไปที่ห้องเรียนภาษาไทยม สามจุดสิบสาม นะคะ ไปที่หัวข้อว่าแบบทดสอบคำที่มีความหมายโดยตรงแล้วก็คำที่มีความหมายโดยนัย วันนี้มีแบบทดสอบให้นักเรียนทำสิบข้อเหมือนเดิมนะคะในการทำนั้นนักเรียนก็ตั้งใจทำดีๆนะคะเพราะว่าในแต่ละข้อครูให้เวลาในการคิดนานพอสมควรเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตอบใจเย็นๆเพราะคำที่มีความหมายโดยตรงโดยนัยเราจะต้องคิดตามว่าเอ๊ะความหมายโดยตรงมีไหมความหมายโดยนัยมีไหมนะคะ ให้เวลาในการทำเดี๋ยวครูอยู่ที่ห้องส่งงานรอโอเคนะคะ ไปหรือยังคะงาน
ขึ้นแล้วค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ